ค่ะวันนี้นักเรียนชั้นป.1 และอนุบาลจะไปเที่ยวที่สวนสัตว์ ขอนแก่นนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมเตรียมความพร้อมนะคะ ผู้ปกครองก็มาส่งเยอะเลยค่ะ มาส่งลูกหลานขึ้นบนรถบัสเพื่อไปเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นค่ะ ตอนนี้เด็กๆเตรียมความพร้อมเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยค่ะ คุณแม่เตรียม
ไอ้ก้าวเมารถไหมไอ้ก้าวอ่ะ
โอ้ สีม่วงน่ารักมากเลย
ครับทับทิมมา 300 บาท
โอ้ได้เยอะเลยได้เยอะเลย
ทับทิมบอก มันเอามา300
แล้วบิ๊กอ่ะโอ้
80
อะไรนะ
เอามา80
80 บาทอ๋อ
ครูผมเอามา100
180
บาท
โอ
เอามา300
้ เหรอโอ้ยก็ได้หลายแถะหมดเนี่ย
เอามา 230
เหรอ 330อ๋อเต็มกระเป๋าเลยเอาเฟิร์น ดิไหนดูสิกี่บาท
180
ฮะระวังหายนะระวังหายหายหมดนะเนี่ย อายะดีๆอายะดีๆเออ โอ้300เลย
ใส่กระเป๋า รถมันจอดแจ๊ะจอดแจ๊ะนี่มันก็เอาแล้วนะแต่ว่ามันไม่ใช่อยู่ในกรุงเทพไม่เป็นไรหรอกมั้ง
วัน ค่ะ เนาะ วันนี้นักเรียนป.1 กับอนุบาลนะคะ ไปเที่ยวที่สวนสัตว์ขอนแก่นค่ะ ผู้ปกครองก็มาส่งค่ะ มาส่งลูกขึ้นรถค่ะ ใกล้จะ8 โมงแล้วนะคะนั้นฝั่งอนุบาลนะคะ อันนี้ป.1 ค่ะ
สวัสดีพระอาทิตย์หรืออะไรเนี่ยจากบ๊ายบาย ไอเดียน ไอเดียน
ฮัลโหล ค่ะวลินได้ไหม เอาลูกไป มีน้ำใจช่วยยกน้ำขึ้นรถนะ ไปให้เพื่อนเพื่อนกินนะโมเนียนะเกียร์นะ เยี่ยมเยี่ยมค่ะ หนักไหมหนักไหม
หนักดิ
หนักดิ โอ้เท่มากเลยอ่ะมีรูปช้างเลย
กระเป๋าผมอวกาศ
ไหนดูดิอวกาศเหรอ เท่มากเลย
ดูครับเขามีผม
ไหน โอ้ ลายช้างเหมือนกันเลยฝาแฝดฝาแฝดไหนคนไหนชื่อบิ๊กคนไหนชื่อไบร์ทรายงานตัว
อันนี้
ไบร์ทอันนี้บิ๊กเหรอ
อันนี้ไบ
อ้าวบิ๊กไบร์ทบิ๊กไบร์ทบิ๊กไบร์ท
ไปกระเป๋าผมอย่างนี้
อ่ะถามครูว่าไง คุณครูเอาเงินไปเท่าไหร่ล่ะ
200
ไหนดูสิโอ้ครูยันเสียได้บัตรเนี่ยเอายัดเข้าลึกๆลึกๆเลยอ๋อมีซิปด้วยใช่ไหมโอ้เออถ้ามีซิปแล้วปลอดภัย
100
แต่อย่าเปิดบ่อยนะโอเว่นเดี๋ยวมันหาย
วันนี้เขาจะทำอะไร
ไหนโมเนีย300เอาผ้าใบผ้าใบเท่าไหร่
150
เอาผ้าใบเอาไว้ลึกๆไว้ลึกๆไว้ลึกๆเออวันนี้จะไปเที่ยวไหนคะอ่ะฟัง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 
เอาอีปลายน้ำกับแม่นะ
ขวางทางม้าลายแต่เป็นเขาจอดขวางอยู่